การผสมปูนกาวนะครับ จะเกิดจากปูนผง2ชนิด คือปูนผงสีเทา แล้วก็ปูนผงที่เป็นปูนขาวนะครับ ในอัตราส่วน ปูนเทา 4 ต่อปูนขาว 1 ก็ตวง ใช้เกรียงที่ตักปูนตวงก็ได้นะครับ 4 เกรียง ปูนสีเทา แล้วก็ 1 เกรียงปูนสีขาว เราจะเริ่มในการเอาผงปูนทั้ง2ชนิดนะครับ ตวงตามสัดส่วนที่ถูกต้องแล้วก็ใส่ลงไปในถังที่ยังไม่ใส่น้ำเป็นถังแห้งนะครับ กวนผงปูนที่แห้งทั้ง2อย่างให้เข้ากัน คนผงปูนให้เข้ากันก่อนนะครับ ยังไม่ต้องเติมน้ำในขั้นตอนนี้ พอ ผงปูนทั้ง2ชนิดเนี่ยผสมกันดีแล้ว เราก็จะนำถังปูนไปเติมน้ำ การเติมน้ำลงไปในผงปูนก็จะใช้วิธีค่อยๆเติมนะครับ เติมทีละนิด กะปริมาณเนี่ยไม่ให้น้ำน้อยมาก เพราะว่าถ้าน้ำน้อยเนี่ยปูนจะจับตัวเป็นก้อน เพราะฉะนั้นใส่น้ำเยอะ ไว้หน่อยหนึ่ง ดีกว่าใส่น้ำน้อยเกินไป พอใส่น้ำ เข้าไปแล้วก็เริ่มคนผงปูนกับน้ำให้เข้ากันนะครับ สังเกตดูตลอดเวลาระวังอย่าให้ ปูนจับตัวเป็นก้อนนะครับ ถ้ารู้สึกว่าน้ำแห้งหรือว่าน้ำน้อยเกินไปก็เติมน้ำได้นะครับ เติมทีละนิด อย่าให้แห้งจนเกินไปนะครับ ระหว่างนั้นเมื่อคนเสร็จสักพักแล้วเนี่ยเราก็จะเติมกาวน้ำด้วย เติมกาวน้ำลงไปอัตราส่วนก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะกาวน้ำต่อปูน 1 ถัง พอเติมกาวน้ำไปแล้วก็คนต่อนะครับ คนปูนต่อไปเรื่อยๆ จนเนื้อเนี่ยเริ่มเนียนนะครับ ความเป็นก้อนจะหายไปแล้วปูนเริ่มจับตัว ปูนจะไม่เหลวนะครับ แต่จะเนียนแล้วก็จับตัวได้ดี ลักษณะของปูนที่เหลวเกินไปเนี่ย จะเป็นน้ำอย่างเงี้ยนะครับ เราแก้ได้ด้วยการเพิ่มผงปูน ลงไปในถังอีกนะครับ เวลาใส่ผงปูนเพิ่มลงไปในถังปูนที่กวนไว้แล้วเนี่ย ให้ค่อยๆโรยลงไปนะครับ อย่าเทลงไปเพราะว่าปูนจะจับตัวเป็นก้อนนะครับ ค่อยๆโรยให้ผงปูนกระจายตัวให้ทั่วถัง แล้วก็ คน ปูนที่โรยลงไปใหม่เนี่ย ให้เข้ากับน้ำปูนเดิมที่ผสมไว้ในถัง รีบกวนนะครับ อย่าปล่อยให้ปูนแข็งตัวเป็นก้อน ถ้าสัดส่วนของผงปูนและน้ำได้ที่เนี่ยปูนจะไม่เหลวนะครับ จะจับตัวเป็นก้อนเราก็ค่อยๆคนไปเรื่อยแล้วก็สังเกต ไปคนไปจนปูนเนียนและเหนียว พร้อมที่จะใช้งาน สังเกตได้ที่เนื้อปูนนะครับยกขึ้นมามันก็จะเนียนและก็เหนียว ไม่ถึงกับเป็นก้อนแต่ก็ไม่เหลวจนเป็นน้ำนะครับ อันนี้คือลักษณะของปูนที่สามารถที่จะนำไปใช้งานต่อได้ในขั้นตอนการปูกระเบื้องต่อไป